สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกที่คอยติดตาม YouTube แอดทุกท่านนะคะ แอดนกจากห้องหวยพารวย แปดแปดแปด ค่ะ เพื่อนพารวย แปดแปด นะคะ โทษทีค่ะ บอกชื่อห้องผิดนิดนึง อ่ะ วันนี้แอดมีทริคดีๆมานำเสนอนะคะ ทริคเนี้ยแอดเคยสอนไปของเว็บหวยนะคะ แต่สำหรับอันเนี้ยคือเป็นทริคล่าเลขห้อง ห้า นาทีของเว็บชัดเจนนะคะ เว็บ ดี เอ็น เอ เล่นได้นะคะ เว็บหวยก็เล่นได้เหมือนกันนะคะ คือเล่นได้แทบทุกห้องนะคะ แต่ว่าให้เราสังเกตเลขดีๆนะคะ ว่ามันมาไหม มันมาไหม มันลงนะคะ เราก็เล่นได้เลยนะคะ แอดจะสอนทุกครั้งเลยว่าเราต้องดูเลขก่อนนะคะ ว่ามาไหม เราไม่ต้องไปคำนวณสูตรให้มันยุ่งยากค่ะ ใช้สถิตินี้ ซึ่งวันหนึ่งอ่ะเราก็หากำไรได้นะคะ วัน วันหนึ่งขั้นต่ำ สองพัน สามพัน บาทนะคะ เดือนหนึ่งก็เป็นหลักแสนเหมือนกัน อ่ะ เรามาดูกันนะคะ เป็นทริคล่าเลขเบิ้ลหา เอ้ย เลขหามนะคะ เลขหาม อ่ะ วันนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้สถิติค่อนข้างที่จะลงหนักแน่นมากนะคะ อ่ะ ใครไม่รู้จักเลขหามนะคะ อย่างเงี้ยเขาเรียกเลขหามนะคะ ห้ามาหน้า ห้ามาหลังนะคะ เลขแปดอยู่ตรงกลาง อันนี้คือเลขหาม ให้เราถ้าล่าอะไรนะ มาแบบนี้นะคะ ให้เราล่าตัวมันเองคือ ห้า กับ แปด นะคะ ใช้สถิติเดิม ทริคเดิมที่แอดเคยสอนเลย ให้คุณเลือกเลขใดเลขหนึ่ง ซึ่งมันลงแน่นอนอะ สังเกตนะคะ ห้า ลงนี่ แปด ลงนี่ เห็นไหมคะ ลงทั้งคู่นะคะ ลงทั้งคู่ อ่ะ ต่อไปรอนะคะ อ่า เลขหามมาแล้ว เลขหามมา เห็นไหมคะ ห้าเก้าห้า มาใครล่าห้านะคะ ใครล่าห้า ถ้าคุณประหยัดทุนเลย คุณไม่ต้องประหยัด ไม่ต้องไปล่าสองตัวนะ ให้ล่าห้าไปก่อนเลยนะคะ เห็นไหมคะ เด้งบนล่างเลย สมมุติเราล่าห้าเสร็จแล้วนะคะ ไอ้เลขหนึ่งที่เรายังไม่มาคือเลขเก้า ให้คุณไปล่าเก้า เห็นไหมคะ เด้งเลยบนล่าง อ่า อ่า ต่อไปรอนะคะ เราไม่ต้องเล่นทุกรอบนะคะ ไม่เล่นทุกรอบเราก็สามารถถอนได้ค่ะ บางคนเล่นทั้งวี่ทั้งวันเลยเล่นทั้งวี่วันทุนก็วนอยู่นั้นค่ะ กำไรก็วนอยู่งั้น เผลอๆไปพอเลขหลุดปุ๊บไปหมดเลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ หนึ่งเก้าหนึ่ง มา อ่า ล่าหนึ่งก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วคุณไปล่าเก้านะ เป็นที่ง่ายๆค่ะ จดไปใช้ได้นะคะ จดไปใช้ได้ อ่า เห็นไหมคะ สถิติมา เห็นไหม หนึ่งลงนี่นะคะ หกลงนี่ เด้งด้วยบนล่างนะคะลงทั้งวันค่ะวันนี้ เมื่อวานก็ลงนะคะ อ่า แอดจับสถิติมาให้แล้วนะคะ เพราะเวลาแอดสั่งทริคสั่งอะไรในห้องเนี่ย ก็จะดูจากสถิติเลขนะคะ เลขมาแล้วเราก็เล่นนะคะ ก็คือจะเป็นนำให้สมาชิกเล่นกันในห้องอะค่ะ อ่า เพราะบางทีสมาชิกเข้าใจสมาชิกนะคะ ไม่มีเวลาดูเลขนะคะ เห็นไหมคะ เจ็ดสี่เจ็ดมา ใครล่าเจ็ดก็ล่าเจ็ด ใครล่าสี่ก็ล่าสี่นะคะ เราจะไม่ควบสองนะคะประหยัดทุนนะคะ ประหยัดทุน เห็นไหม หกเจ็ดหกมา เห็นไหมคะ หกเจ็ดหกมา ใครล่าหกก็ล่าหกไป ใครล่าเจ็ดก็เนี่ยค่ะ ไม่เกิน สามถึงห้า รอบนะคะ วิ่งบนรุ่นล่างนะคะ อ่ะ เรามาดูของเวฟของ อ่า ห้า นาทีนะคะ วี ไอ พี ห้า นาทีมาไหม อ่ะ มาดูกันแอดจับให้แล้ว ซึ่งมันค่อนข้างจะมา ไม่จะมามาเลยล่ะค่ะ มาเลยเห็นไหมคะนี่เห็นไหมคะแปดลงนี่นะคะห้าลงนี่เห็นไหมไปที่ง่ายๆค่ะ ไปที่ง่ายๆสำหรับใครที่ไม่มีเวลาดูทริคอะไรเงี้ยอยากได้คนนำเล่นนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ แอดสามารถนำเล่นได้นะคะ แต่ว่าเข้าห้องเรามีเงื่อนไขเหมือนกันเห็นไหมคะหกมานี่เห็นไหมเก้ามานี่นะคะ ไม่เกินห้ารอบนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใครที่อยากเข้าห้องมาเรียนรู้ทริคมาอยากดูแนวทางอะไรอยากได้คนนำเล่นอะไรเงี้ยค่ะ แอดไลน์ ไอ ดี มาได้ค่ะ เอ็น โอ เค จุด เอ็น โอ ไอ หนึ่งสอง การันตีการถอนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ